โอ้โหไม่อยากวางเลยครับ ไม่อยากวางจริงๆกล้อง ขั้วเหนียวมากๆนะครับขั้วเหนียว เนี่ยอันนี้ลูกอีกลูกนึงเนี่ยครับ เนี่ยต้องเด็ดอย่างนี้เลยครับขั้วเขาเหนียวนะฮะนี่คือลมพัดมาก็ไม่ร่วงครับแบบนี้ พุทราพันธุ์สามรสแสงทองครับ ปลูกได้16 เดือนนะฮะไร่คงไทยสาขา2จังหวัดเพชรบูรณ์ ปลูกปีแรกนะครับ400 ต้นนะฮะในที่นานะครับเขาทำข้าวกันผมก็มาทำพุทรานะฮะ กิ่งแบบนี้จะรับไหวไหมครับเวลาลูกเขาใหญ่เขาคงจะโน้มแบบนี้นะครับ นี่ครับแบบนี้ทุกต้นเลยครับ ทุกต้นจริงๆครับทุกต้น ตัดแต่งสาวไป เดือนกุมภาครับ ต้นเขายังเล็กอยู่นะตอนนั้นปลูกได้ไม่ถึงปีครับมันตัดแต่งสาว เสร็จแล้วเขาก็แตกกิ่งมาอย่างเงี้ยครับ วันนี้มีลูกแล้วครับ นี่ หวานครับหวานนำมีเปรี้ยวนิดนึงนะครับ อร่อยครับอร่อย กินแล้วหยุดไม่ได้ครับ โอ้โหดกแบบนี้เลยครับ สามรสแสงทองครับ พันสามรสแสงทอง ฝนเพิ่งไปนะฮะฝนเพิ่งไป แต่ก็ยังไม่หมดดีนะฮะ ฝนเพิ่งไป 2-3 เดือนไม่ได้ตกดีจังเลยฮะ แต่เราก็มีที่โคกนี่ก็ดีหน่อยฮะน้ำลาดลงครับ ลาดลงไปหาที่ต่ำนู่นครับ โอ้โห มันดกขนาดนี้แล้วครับเนี่ย สามรสแสงทองเนี่ยนิยมปลูกกันมากนะฮะเพราะอะไรครับเพราะว่าหนึ่งเนี่ยลูกเขาจะใหญ่ นะฮะ ลูกเขาจะใหญ่ แล้วก็ไม่ค่อยมีลูกเล็กครับ แล้วก็เวลาเราปลูกไปเนี่ย2 ปีขึ้นไปนะฮะ2 ปีขึ้นไปอันนี้ยังปีกว่าๆอยู่นะฮะถ้า2 ปีขึ้นไปเนี่ยเราจะเก็บได้ถึง5 6 ถึง 7 เดือนนะฮะผลผลิตเขาเนี่ยเขาจะออกเหมือนพริกเหมือนมะเขือครับจะออกไล่รุ่นนะครับ ออกไล่รุ่นไปเรื่อยๆอย่างนี้ครับเนี่ยมีเล็กมีใหญ่ แล้วก็ติดดอกติดผล แทงยอดตลอดฮะ โอ้โห โอ้โหยันยอดครับนี่กำลังแตกยอดใหม่ฮะแตกยอดแตกดอกใหม่ แบบนี้ชื่นใจครับชื่นใจเพราะว่า ผมก็ไม่ค่อยมีเวลาลงมานะฮะแต่ก็ให้หลานนะครับมาเฝ้าอยู่ ได้4 เดือนแล้วฮะ คอยดูแลคอยฉีดยาบำรุงคอยตัดหญ้านะครับเนี่ยตัดหญ้า เขาก็ตัดอาทิตย์ละครั้งนะครับเนี่ย เวลาถึงรอบเขาก็ฉีดฮอร์โมนบำรุง10 วันครั้ง7 วันครั้งครับ นี่ก็ยังปักไม้ไม่หมดกันนะครับเนี่ยยังมัดอยู่ครับเนี่ยปักแล้วก็มัดอย่างเงี้ยครับ มานี่อันนี้ยางยืดนะฮะเขาเรียกเสื้อชั้นใน ผมซื้อมากิโลละ น่าจะกิโลละ60 บาทครับ แต่3 โลนี่ก็น่าจะมัดได้ประมาณสัก400 ต้นนะฮะ200 กว่าบาท อย่างเงี้ยมัดอยู่ดีฮะแต่ถ้าเส้นใหญ่ๆอย่างเงี้ยจะดีกว่าอันเล็กครับ ยางยืดเสื้อเขาเรียกสายชั้นในครับ โอ้โห มองครับนี่ เดี๋ยวเขาจะย้อยมา โอ้โห ดกไหมครับแบบนี้สามรสแสงทองครับ วิธีการมัดก็แบบนี้แหละครับ เพราะว่า เราไม้ไผ่ไม่ค่อยมีครับต้องซื้อเขา ถ้าซื้อตามหมู่บ้านนี่ก็5 บาทนะครับเขาไปตัดบนเขามาให้ แต่ถ้าซื้อที่อื่นก็9 บาท ก็เลยไม่พอทำร้านครับก็เลยต้องมาปักนะฮะมาปัก ติดแบบนี้ครับ มีลูกสุกครับ หลงครับหลงไหนเด็ดชิมเลย หวานมากครับ หวานนะครับ หวานนำเปรี้ยวนิดโอ้โหอร่อยครับอร่อย กรอบครับกรอบ เนี่ยฮะ แบบนี้เลยครับ ทั่วสวนนะฮะ ไปทางไหนก็ทั่วสวนไปหมดครับแบบนี้ อ๋ออันนี้มีแดงอินเดียครับนี่ <laughs> สามรสแสงทองตายครับ ก็เลยเอาแดงอินเดียมา ปลูก ที่เพชรบูรณ์นี่นะอากาศเขาได้ฮะพออากาศได้ปุ๊บผลก็จะแดง โอ้ โหดกแบบนี้ครับ นี่สามรสแสงทองครับ เพราะที่สวนนี่เน้นสามรสแสงทองนะฮะ ทำไมถึงปลูกสามรสแสงทองเพราะว่า มันขายง่ายอะครับ แล้วคนนิยมอะ ตลาดไทยตลาดสี่มุมเมืองตลาด นัดตลาดพื้นบ้านข้างถนน แล้วก็เพื่อนบ้านด้วยครับเขาชอบอะ ถึงเราเก็บไม่ทันขายไม่ทันน่ะผลของเขาเนี่ยคือเนื้อเขาไม่เยอะครับ เราสามารถที่จะนำไปตากแดด แห้งแล้วก็เอาไว้กวนไปเชื่อมนะครับไปเชื่อมได้นะครับ นี่หลงมานะครับ หลงมา ชิมเลย ไม่มีหนอนนะครับ หวานมาก มันก็เป็นนาข้าวครับ เขาทำข้าวกันรอบๆนี่ฮะข้าวสวยนะฮะ70 ถัง 80 ถังต่อไร่ครับ แต่ผมนะฮะ มาทำพุทราครับ แหวกแนวครับปีนี้แหวกแนว นะฮะนี่พุทราปีกว่าครับ15-16 เดือน โอ้โหแต่เก็บผลผลิตเนี่ยฮะบอกได้เลยว่าเก็บยาวครับเนี่ยมีทั้งเม็ดเล็กแบบนี้ครับ เนี่ยเม็ดเล็กแบบนี้กำลังติดดอกแบบนี้ครับ กำลังติดตุ่มติดลูกแบบนี้ครับ ลูกใหญ่อย่างนี้ครับ จะไล่รุ่นไปพอแตกยอดแตกเนี่ยเขาก็จะแตก ติดไปเรื่อยอย่างนี้ครับเก็บได้ถึง4 ถึง 5 ถึง 6 เดือนนะครับ ประมาณเดือนมีนาครับตั้งแต่นี้ไปนะฮะ ผู้จัดการสวนผมนี่หลานผมนี่ขยับตัดเอานะฮะใช้เครื่องตัด อาทิตย์ละครั้งนะครับ10 วันครั้งเขาก็ตัดของเขาวนไปนะฮะ ตอนนี้นะครับกิโลหนึ่งก็ อยู่ที่ทางภาคอีสานเนี่ยจะอยู่ที่ 25-30 บาทนะฮะหน้าสวนนะครับ หน้าสวนนะฮะ20 25 30ฮะแล้วแต่ละสวนนะครับหน้าสวนนะจะไปขายกันก็3 โล 100ออนไลน์ก็โลละ40 50 60แล้วแต่ละสวนครับสวนกลางมุ้งไม่กลางมุ้งนะครับแล้วแต่ โอ้โห นี่ใบด่างๆนี่เป็นยา มันเป็นยาฆ่าหญ้าจาก หัวคะนาครับปลิวมาแต่ก็ไม่มีผลกระทบต่อลูกนะครับ ก็ยังติดดีครับ นะครับ400ต้นนะฮะ400ต้น ก็ประมาณนี้นะครับสอบถามมันเข้ามาได้ครับสวนไหนที่อยากจะปลูกนะฮะหรือคนที่ทำงานอยู่ในเมืองอยู่ในกรุงเทพ อยากจะ กลับมาทำสวนนะครับ ก็ปรึกษาได้นะฮะว่า ปลูกแบบไหนที่นาที่ลุ่มที่ดอนควรทำแบบไหนนะครับการตัดแต่งสาวตัดแบบไหนการฉีดยาฮอร์โมนฉีดแบบไหนแต่ละช่วงปุ๋ยยานะครับ ผมมีให้ปรึกษาหมดนะฮะปรึกษาตลอดนะครับ เพราะว่าผม ขายต้นพันธุ์เนี่ย ผมไม่ได้ขายอย่างเดียวฮะ ผมจะติดตามนะครับแล้วก็เอาไปรวมกลุ่ม นะครับแล้วก็เขาจะ แล้วก็ปรึกษากันนะฮะแต่ละสวน ให้ความรู้ความปรึกษากันว่าใช้สูตรไหนดีสูตรไหนดีนะฮะปุ๋ยยาตัวไหนดีฮอร์โมนตัวไหนดี อินทรีย์ตัวไหนเคมีตัวไหนแล้วแต่บางสวนนะครับ อย่างของผมนี่ก็อินทรีย์นะฮะช่วงนี้อินทรีย์นะครับอินทรีย์ทั้งปุ๋ยเม็ดนะฮะอินทรีย์ทั้ง แล้วก็ข้างบนก็อินทรีย์ครับเนี่ยดกแบบนี้เลยครับ ปลอดภัยต่อผู้บริโภคนะครับไร่คงไทยสาขา2นะฮะจังหวัดเพชรบูรณ์พุทราก็16 เดือนครับ ปลายเดือนมกราปลายเดือนพฤศจิกานะฮะเป็นต้นไปนะครับคงได้เก็บผลผลิต นะฮะ ถึงเดือนมีนาคมครับ โอ้โห สอบถามกันเข้ามาได้นะครับ การปลูกการดูแล การลงทุนด้วยนะฮะการลงทุนการวางแผนด้วยตั้งแต่ต้นนะครับเป็นระยะระยะระยะนะฮะควรทำแบบไหน นะครับมีบอกนะครับเพราะว่าตรงเนี้ยผมจะมาดูแค่เดือนละครั้งนะครับ เนี่ยไร่ของไทยสาขา2เนี่ยผมมาทำไว้แต่ผมเนี่ยจะ มาดูแค่เดือนละครั้งครับแล้วก็ให้หลานมาเฝ้านะฮะหลานมาเฝ้าดูแลนะครับทำลูกเขาขยันครับเขา ขยันมากนะฮะ ส่วนท่อวางน้ำก็จะเป็นระบบแบบนี้นะฮะ ก็จะมีสระนะฮะมีสระหนึ่ง เมื่อที่บนคูสระก็โคกหนองนาเนี่ยนะครับ คูสระก็2 ไร่สระก็1 ไร่นะฮะ จะอยู่นู่นครับ แล้วก็ใช้ปั๊มนะฮะน้ำมัน สูบเข้ามานะฮะ แล้วก็วาง บางแบบเนี้ยเป็นระยะแล้วก็เอาสายยาง สวมนะครับแล้วก็ลดแต่ช่วงเนี้ยยังไม่ลดเลยครับหน้าฝนเนี่ยไม่ได้ลดเลยนะครับ ไม่ลดมาตั้งแต่ฝนตกแล้วฮะตั้งแต่มิถุนาแล้ว นะมิถุนาถึงตอนนี้ก็ยังไม่ลดครับเพราะฝนก็ตกอยู่ ถึงพฤศจิกาเดี๋ยวหลังพฤศจิกาไปเนี่ยถ้าธันวาเข้าหน้าหนาวนะครับปีนี้เขากรมอุตุเขาบอกว่ามัน ภาวะโลกร้อนนะฮะมันจะเลื่อนหน้าหนาวไปอีกเดือนนึง นะฮะช่วงนั้นคงจะได้ลดน้ำนะครับ3 ถึง 5 วันลดครั้งครับเพราะว่าต้อง ผลขดกแบบนี้ฮะ ต้องบำรุงดีๆครับทั้งน้ำทั้งปุ๋ยทั้งฮอร์โมนนะครับ โอ้ดก เวลามาที่สวนเนี่ยไม่อยากกลับไปนะฮะ แต่ก็ต้องกลับครับเพราะว่าต้องไปแพ็คต้นไม้ส่งนะครับ ส่ง ลูกค้านะฮะ เฉพาะพุทรานี่ผมมี10 สายพันธุ์นะครับ การปลูกสายพันธุ์ไหนผสมเกสรตัวไหนนะฮะ ทำให้ดกแต่ละสายพันธุ์อย่างเงี้ยครับมีบอกหมดนะฮะ ดกแบบนี้ครับเนี่ยไม่อยากจะละกล้องให้ เลยนะครับเพราะว่าติดดีจริงๆนี่ต้องชมนะฮะหลานนะครับ ผมเรียกเขาว่าเป็นผู้จัดการสวนนะฮะก็ดูแลดีมากนะขยันมาก อันนี้ก็ยังไม่ได้มัดนะครับนี่ปักตอนแรกแค่โยงกิ่งแต่อย่างเงี้ยโยงยังไม่ถูกนะครับ โยงยังไม่ถูก มันโยกได้นะครับ เราต้องมาปักแล้วก็มัดติดเลยครับ ค่อยๆเก็บงานไป นี่ต้องมาปักใหม่นะครับมามัดใหม่ เนี่ยครับ แบบนี้เลยครับ ทุกต้นนะฮะทั่วไร่นะครับ ไม่ได้ถ่ายเฉพาะจุดนะฮะไม่ได้โฟกัสเฉพาะจุดแต่นี่กระดอกกำลังมายอดกำลังมาครับ ยันยอดนะครับนี่ ยันยอด นะครับนี่คือการมัด ปักไม้นะครับแล้วก็มัดเนี่ยมัดแล้วก็โน้มเนี่ยครับกิ่งอย่างเงี้ยแล้วก็โน้มมาแล้วก็มัด เขาก็จะดกแบบนี้ครับ ไม่รู้จะไปทางไหนครับไม่รู้จะถ่ายทางไหนให้ดูเลยครับ มันดกทุกต้นครับ แล้วก็ ใบเนี่ยฮะเห็นไหมครับเห็นใบไหมครับ ตกบ่อยๆเนี่ยลาก็จะเยอะนะครับแต่อย่างนี้ไม่มีนะครับอันนี้ถือว่าน้อยนะครับ เนี่ยลาดำใต้ใบอย่างเงี้ยครับอันนี้ก็อันตรายต้องขีดต้องมีตัวป้องกัน แต่ยอดเขายังสวยอยู่ครับเนี่ย ถ้าใส่ปุ๋ยถูกฮอร์โมนถูกเขาจะแตกยอดแตกฉัดอย่างนี้ครับแต่ถ้าใส่ปุ๋ยผิดนะครับ ปุ๋ยผิด ก็จะเก็บได้ไม่นานนะครับตอนนี้ก็การใส่ปุ๋ย ก็ต้องดูด้วยนะครับฮอร์โมนพวกนี้ครับต้องดูด้วย เราถึงจะเก็บได้นานครับ เพราะว่าพุทราเนี่ยครับมันไม่เหมือนกับไม้ผล การบำรุงไม่เหมือนกับไม้ผลทั่วไปนะฮะไม้ผลทั่วไปเนี่ย บำรุงปุ๊บหมดรุ่นเขาหมดรุ่นเลยมะม่วงเลยพวกนี้ครับ แบบนั้นน่ะ ลำไยอย่างเงี้ยครับ แต่พุทราไม่ใช่ฮะพุทราจะออกต่อเนื่องครับออกเหมือนพริกเหมือนมะเขือครับ ออกเรื่อยครับ หยุดเก็บแล้วก็ออกเก็บแล้วก็ออกเป็นรุ่นรุ่นรุ่นนะครับ เป็นรุ่นแบบนี้ครับ เดี๋ยวก็แตกยอดมาใหม่เดี๋ยวก็แตกดอกมาใหม่ติดลูกแตกดอกติดลูก นะครับ โอ้โห ผมเจออีกแล้วครับ โอ้โหนี่สามรสแสงทอง หลงมาครับนี่ เนี่ยฮะลูกแบบนี้แหละครับ ไม่ต้องกลัวนะฮะว่าลูกเขาจะเล็กนะครับเนี่ย40ลูกโล45ลูกโลครับถุงนึงก็กินกันโอ้โหอร่อยมากราคาไม่แพงครับนี่แหละผมถึงปลูกนะฮะ แล้วก็เก็บได้นานครับอีกอย่างหนึ่งขั้วเขาจะเหนียว ขั้วเหนียวมากๆนะครับขั้วเหนียว เนี่ยนี่ลูกอีกลูกนึงเนี่ยครับ เนี่ยต้องเด็ดอย่างนี้เลยครับขั้วเขาเหนียวนะฮะนี่คือลมพัดมาก็ไม่ร่วงครับแบบนี้ แล้วเก็บผลผลิตได้นานนะครับแล้วขั้วเหนียวและดกลูกไม่ค่อยเป็นลูกแก้ว ก็คือพันสามรสครับสามรสแสงทองฮะต้องสามรสแสงทองนะครับ สามรสแสงทองก็ต้องดูนะฮะดูที่ แต่ละ กิ่งพันธุ์ด้วยนะครับแต่ละเจ้าด้วย เพราะว่าบางคนเนี่ยสามรสแสงทองดังเขาเอาสามรสธรรมดามาเป็นชื่อสามรสแสงทองนะครับกิ่งพันธุ์อย่างเงี้ยอันนี้คือต้องวิเคราะห์ดีๆเลยแต่ของผมเนี่ยเวลาส่งไปเนี่ย3 เดือนมีลูกนะครับ6 เดือนมีลูก8 เดือนมีลูกแล้วผมจะเข้ากลุ่มไลน์ทั้งหมดนะครับกลุ่ม ไม่มีผิดนะครับไม่มีผิดนะครับ ไม่มีหมกเม็ดนะฮะเพราะงี้เราปลูกแค่3 เดือน6 เดือนเราก็รู้แล้วนะครับว่าเป็นสายพันธุ์ไหนนะครับ ผมไม่ทิ้งนะฮะไม่ทิ้งนะครับเวลานั่นมา ที่ติดต่อ ซื้อกิ่งพันธุ์ผมนะครับไม่ต้องกลัวนะฮะ เนี่ยชีพพันธุ์ไม้รับประกันนะครับรับประกันการจัดส่งสายพันธุ์การดูแลปุ๋ยยาฮอร์โมนมีบอกทุกช่วงครับมีบอกทุกช่วง โอ้โห เป็นไงครับเนี่ย โอ้โหลืมกินนะฮะลืมถ้าอย่างเงี้ยเก็บขายได้เลยครับ แบบนี้คือเก็บขาย นะถ้าส่งออนไลน์คือจะเขียวกว่านี้หน่อยนะครับเพราะว่า3 วันถึงเนี้ยก็จะเหลืองประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวดูนะฮะว่า มีหนอนหรือเปล่านะฮะว่าป้องกันหนอนแมลงวันทองได้หรือเปล่าคนที่เขาไม่ปลูกกันคือเขากลัวนะครับ เนี่ยถ้ามีหนอนแมลงวันทองก็จะเป็นแบบนี้ครับ มันจะเป็นขุยๆข้างในแต่อันนี้ไม่มีนะครับ คือเปรียบเทียบไปดูถ้ามีปุ๊บเนี่ยเขาจะเม็ดของเขาเนี่ยจะเป็นสีน้ำตาลนะครับเป็นขุยๆอยู่ นี่ไม่มีนะครับ หวานครับ เนี่ยครับไม่อยากวางกล้องเลยอ่ะอยากให้ดูครับมันเพลินนะครับเวลาเราปลูกแล้วเนี่ย ขนาดน้ำมัน เดือน2 เดือนสิงหากันยาเนี่ยโอ้โหฝนตกนะครับแล้วน้ำหลากเนี่ย หลากไปเนี่ย ก็ยังรักษาได้นะครับยังรักษาอยู่ไม่ว่าจะเป็นใบดอกผลอะไรพวกนี้ มันก็ยังเขียวอยู่นะครับนี่คือการดูแลการบำรุงครับอันนี้เรามีสูตรให้ครับไม่ต้องกลัว แต่ถ้าที่โคกเนี่ยโอ้โหไม่ต้องกลัวเลยครับ ยังไงก็ได้ครับอันนี้ที่ลุ่มที่นา ยังได้ขนาดนี้ครับยังติดขนาดนี้ รอติดตามผลงานนะครับ มองไปทางไหนก็ดกครับ เดี๋ยวชิมลูกนี้ให้ดูนะครับ เนี่ยถ้าอย่างนี้คือสุกนะครับ เขาสุกแล้ว สุกเนี่ยมันจะหวาน นะฮะจะหวานมากนะครับถ้าสุกเนี่ยจะหวานมาก ดูนะครับว่าสุกแบบเนี้ยจะมีหนอนไหมนะครับ ไม่มีนะครับ หวานมากครับอร่อย อร่อยจริงๆหนูกินเพลินเลยครับ กินเพลินเลย วันนี้ก็ลงมานะครับมาดูสวน มาตรวจเช็คงานว่า หลานทำแล้วนะครับหรือผู้จัดการสวนมาทำแล้วเป็นยังไงบ้างนะครับ ดอกไม้อะไรไหมนะฮะจะมาแก้ปัญหาจุดไหนมั่ง นะครับมาวางแผนกัน แล้วก็วันนี้ก็จะพา นะครับหลานไปฉลองหน่อยนะฮะจะไปขึ้นเขาค้อหน่อยนะครับ ก็อยู่ประมาณ100 โลห่างจากนี้ไปแล้วก็จะพาเที่ยวนะครับพาเที่ยวก่อน ให้เขาพักผ่อนนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับผม กดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะเพื่อเป็นกำลังใจ นะครับที่จะมา แชร์คลิปวิดีโอดีๆมีประโยชน์นะครับเนี่ยการวางแผนการอะไรทุกอย่างนะครับโทรมาสอบถามโดยตรงได้นะครับชีพพันไม้นะครับในประสบการณ์จริงนะครับ เพราะไร่คงไทยสาขาหนึ่งที่จังหวัดนครสวรรค์นี่ก็ ปลูกไว้10 ปีแล้วนะฮะ10 ปีไร่กว่าๆตอนนั้นนะฮะได้ปีละ โอ้แสนกว่านะครับ แต่ละปีนะฮะ100 กว่าต้นเองตอนนี้ปลูกที่ไร่คงไทยสาขาหนึ่งจะมีพันพวงทอง จะมีพันสามรสจะมีพัน บอมเบย์อีก100 ต้นนะที่ปลูกเพิ่มมาใหม่บอมเบย์ตอนนี้ก็หวานกรอบนะครับก็ เก็บขายได้แล้วฮะที่ไร่คงไทยจังหวัดนครสวรรค์สาขาหนึ่งนะครับแต่ที่เห็นนี่คือ พุทราพันสามรสนะฮะสามรสแสงทองไร่คงไทยสาขา2จังหวัดเพชรบูรณ์ครับ โอ้โหไม่อยากวางเลยครับ ไม่อยากวางจริงๆกล้อง เนี่ยวางแผนนะครับวางแผนกันนะฮะหนุ่มสาวโรงงานหนุ่มสาวบริษัทนะครับ หรือ ข้าราชการนะก่อนปลดเกษียณนะครับโทรมาสอบถามได้นะฮะ การปลูกการดูแลต้นพันธุ์ นะฮะ ทุกอย่างนะครับผมบอกหมดนะฮะไม่ปิดบังนะครับไม่ปิดบัง ขอบคุณครับที่ติดตามรับชมฮะ ฝากเบอร์ติดต่อด้วยนะครับผม 0926839818 0926839818 ชีพพันไม้ครับ